กริ๊งกริ๊ง ไม่ไกลนัก ราวกับมีขบวนวัวกำลังเคลื่อนผ่านทุ่น เขาชะงัก เพราะมันเป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนแล้ว ใครจะต้อนวัวเดินในเวลานี้ ยิ่งไปกว่านั้น ทุ่งด้านหน้าเป็นที่รกร้าง ไม่มีหมู่บ้านหรือคอกวัวเลย อินพยายามมองฝ่าความมืดไป แต่แทนที่จะเห็นไฟฉายหรือโคมไฟ กลับเป็นเพียงเส้นเงายาวๆ เหมือนขบวนคนและวัวกำลังเคลื่อนตัว เสียงฝีเท้าสัตว์ดังสม่ำเสมอ เสียงคนพูดคุยเบาๆ ปนกับเสียงแส้หวดอากาศ และกลิ่นโคลนคละเคล้ากลิ่นสาบวัวลอยมาแตะจมูก ความรู้สึกหนาวเยือกเริ่มคืบคลาน อินตัดสินใจหลบเข้าไปหลังกอหญ้าคาเฝ้าดู เมื่อสายตาปรับกับความมืด เขามองเห็นชัดขึ้น ชายแต่งกายแบบนายฮ้อยสมัย